ดวงของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนสิงหาคมแล้วเป็นเดือนแห่งวันแม่นะครับผู้ให้กำเนิดกับเรานะกลับไปหาแม่กลับไปหาพ่อด้วยก็ได้นะครับขอพรจากท่านแล้วก็ได้รับความสำเร็จได้รับความสมหวังจากพรของแม่ของเราพ่อของเรานะครับก็ไปขออโหสิกรรมด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิดความมงคลกับชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของการดูพื้นดวงเบื้องต้นนะครับได้แก่ความรักการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและเลขมงคลนะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับภายในคลิปนี้อาจจะมีเสียงแทรกเล็กน้อยเป็นเสียงของน้องแมวนะครับ
หนูอยากรู้เหรอฮะอยากรู้ว่าทำอะไรใช่ไหมหนูอยากรู้ใช่ไหมโอ้หนูอยากเล่นด้วย หนูอยากเล่นด้วยโอ้
เลี้ยงน้องแมวอาจจะมีเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องขออภัยด้วยเอ็นดูน้องด้วยแล้วกันนะครับ ดวงของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนะครับจะเป็นอย่างไรนะเรามาดูในเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับสภาวะพลังใจในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะเราเริ่มต้นที่ตัวตนนะครับตำแหน่งแรกนะไพ่ขึ้นไปในเรื่องของ strength นะครับในเรื่องของความเข้มแข็งนะเข้มแข็งทั้งกายและใจเลยนะในคนที่ได้ตัวตนแบบนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามคุณมีความเข้มแข็งจิตใจเนี่ยระดับหนึ่งเลยแหละไม่ว่าจะทำอะไรจะเจออะไรจะ รูปแบบไหนอุปสรรคแบบใดเนี่ยความเข้มแข็งในใจเนี่ยมีชัยไปกับครึ่งเลยนะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีในใบหนึ่งเลยแหละนะครับดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามคุณมีจิตใจเข้มแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันก็มีทางที่มันแบบย่อท้อนะครับมีความทุ่มเทกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มันอย่างเต็มที่เนี่ยไพ่ขึ้นแบบว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเราสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความเข้มแข็งทางจิตใจนะครับดูซิในเรื่องของข้อเสียข้อเสียตำแหน่งที่2นะครับไพ่ขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเป็นการที่มัน คือไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีนะในสำรับของ24เลยนะครับแต่ไพ่ที่ดีตกในตำแหน่งข้อเสียเนี่ยไพ่ขึ้นว่าให้ระวังก็แล้วกันนะครับระวังในเรื่องของ ความผิดพลาดนะครับการเผลอเรอนะครับการที่ยึดมั่นในอัตราตัวตนบางอย่างของตัวคุณเองเพราะความเข้มแข็งนะความมุ่งมั่นเนี่ยบางทีมันมากเกินไปบางอย่างมันก็เป็นข้อเสียกับตัวเองได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าสิ่งที่คุณทำแล้วทำมาได้ดีนะทำแล้วมันได้ผลสำเร็จตลอดเวลาเนี่ยด้วยความมั่นใจมันดีมีชัยไปกว่าครึ่งอยู่แล้วแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีความพอดีนะครับพอดีตัวในตัวสิ่งที่คุณทำและมันเกิดความสำเร็จนั้นก็ต้องมีการที่มันต้องค่อยๆทบทวนไตร่ตรองเรื่องต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นนะในเรื่องต่างๆมันดีก็ดีอยู่แล้วแต่เราก็ต้องมีความรอบคอบไม่ประมาทกับชีวิตจะดีที่สุดเลยนะครับดูซิคนรอบข้างเป็นอย่างไรคนรอบข้างไพ่ขึ้นตำแหน่งที่3ไพ่ขึ้นเป็น8ไม้นะครับโอ้8ไม้คนรอบข้างค่อนข้างดีเลยนะเพราะว่าถ้าเราสังเกตไพ่เห็นไหมคือไม้กำลังพุ่งลงนะอย่างรวดเร็วนะครับดังนั้นคนรอบข้างไม่ว่าคุณจะขออะไรจะให้ขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยก็ย่อมได้แบบรับความสนับสนุนอย่างทันทีนะครับได้รับความช่วยเหลือแบบ เต็มที่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามก็ถือว่าได้รับ ความแนะนำได้รับการช่วยเหลือนะอย่างเต็มที่จากคนรอบข้างก็ถือว่าดีนะไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามเหมือนโชคเข้าข้างคุณค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเราชาวราศีมังกรนะครับดูซิอุปสรรค อุปสรรคไพ่ขึ้นเป็น3เหรียญนะครับ อุปสรรคขึ้นเป็น3เหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเหมือนแบบการที่คุณเองวางแผนนะครับการที่คุณเองมีการที่จะทำอะไรบางอย่างต้องมีความรอบคอบเพราะว่าไพ่คือการวางแผนแต่มันตกในเรื่องอุปสรรคเนี่ยก็ต้องระวังว่าทำอะไรแล้วทำด้วยตามใจตัวเองเกินไปไม่ได้วางแผนไม่มีความรอบคอบนะไม่ได้ระมัดระวังอะไรเนี่ยมันก็เกิดผลเสียได้ด้วยเช่นกันนะบางอย่างมันก็อย่าประมาทในชีวิตนะไพ่ขึ้นย้ำเตือน2รอบเลยนะว่าข้อเสียตัวคุณเองเนี่ยมันก็มาจากการที่เฮ้ยคุณเองต้องอย่าถือถืออัตราตัวเองจนเกินไปเดี๋ยวมันจะเกิดความผิดพลาดนะไอ้ความผิดพลาดเนี่ยอุปสรรคในตัวเองด้วยนะมันเป็นเรื่องของการที่ต้องวางแผนได้แล้วนะในเรื่องการทำอะไรต่างๆคิดให้ดีคิดให้รอบคอบในเรื่องของปัญหาต่างๆมันจะได้ไม่เกิดแล้วก็เกิดผลเสียกับตัวคุณเองได้ด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าวาสนาเป็นอย่างไรนะครับวาสนาไพ่ขึ้นเป็น5ไม้นะครับมันเป็นในเรื่องของการที่มันฝ่าฟันเอาชนะอุปสรรคนะครับในเรื่องสิ่งต่างๆที่ไม่ว่าอะไรก็ตามในห่วงช่วงนี้ถ้าหากปัญหามันเกิดขึ้นเยอะนะเราก็สู้ฝ่าฟันเพราะวาสนาคุณนำพานั้นซึ่งในเรื่องของความสำเร็จนะครับถึงแม้ว่าเจออุปสรรคเยอะแต่มันก็สำเร็จไปได้ดังนั้นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตัวคุณเองนี่แหละก็จะทำให้เกิดผลสำเร็จได้ด้วยนะครับเรื่องต่างๆก็เหมือนเกื้อหนุนกันนะยิ่งคุณมูยิ่งคุณกระทำแล้วทำอย่างความมุ่งมั่นแล้วก็มีความรอบคอบความสำเร็จก็จะอยู่เคียงข้างคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักความรักคนโสดสนิทนะครับจะเป็นอย่างไรดูซิในเรื่องของอดีตเป็นอย่างไรบ้างนะครับราศีมังกรนะอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการให้อภัยตัวเองนะครับในเรื่องของการที่ไพ่ขึ้นเป็น ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเรื่องของการหาตัวตนนะไพ่คือเป็น1เหรียญนะครับพลังงานจิตใจเนี่ยมันเหมือนคุณเองต้องเข้าใจตัวคุณเองด้วยบางอย่างก็อย่าเพิ่งโชคชะตามากเกินไปมันก็เป็นเรื่องของการที่มันคาดหวังเกินไปนะพอมันมากเกินพอดีเนี่ยมันก็ทำให้จิตใจตัวคุณทุกข์ได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของการที่มันสร้างภาวะจิตใจนะครับในเรื่องของการมี พลังใจที่ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการที่มันต้องเข้มแข็งจิตใจให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมปัจจุบันในดูปัจจุบันสิปัจจุบันดีขึ้นไหมนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับในเรื่องตรงๆตัวคุณเนี่ยมีความเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความเข้มแข็งทางจิตใจเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันก็ยอมรับความเป็นจริงไพ่ขึ้นเป็นพญายมเนี่ยหมายถึงเรื่องของการที่มันรู้แหละนะว่าอะไรเป็นอะไรมันรู้แหละว่าอะไรคือความสุขอะไรคือความทุกข์อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในเรื่องของความรักนะครับไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถือดาบเนี่ยมันเมื่อมีความเข้มแข็งในจิตใจเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันเข้ามาผ่านมาแล้วผ่านไปในเรื่องของความรักนะครับทุกอย่างมันจะเริ่มมีความเข้มแข็งนะพอมันเกิดความเข้มแข็งแล้วเนี่ยอะไรมันก็เป็นไปได้หมดนะครับไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปคิดเยอะเมื่อจิตใจคุณพร้อมแล้วความสุขก็จะมาเกิดขึ้นในเรื่องของความรักมากยิ่งขึ้นนะครับอนาคตเป็นอย่างไร อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระนารายณ์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับมันรอคอยนะครับรอคอยความรักที่คุณคิดว่ามันใช่นะครับถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมไพ่ขึ้นว่าในเรื่องพลังงานทางจิตใจของตัวคุณเนี่ยเมื่อคุณพร้อมในเรื่องความรักมันก็จะมีได้นะแต่อยู่ที่ว่าใจตัวคุณเนี่ยมันจะ อย่าไปคิดเยอะนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถคว้าได้ด้วยใจของตัวคุณนี่แหละนะเมื่อความรักมันพร้อมทุกอย่างมันพร้อมเนี่ยหลายๆอย่างมันก็จะเริ่มจะเป็นไปได้ด้วยดีด้วยซ้ำไปนะครับ หากใครอยากรู้ความรักที่ชัดเจนที่มากยิ่งขึ้นกว่านี้ลงละเอียดลงลึกมากยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวทำคลิปแยกฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่มีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่ในห่วงช่วงนี้นะเป็นอย่างไรเจ้าชะตาดูซิเจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเดอะแฮงแมนในเรื่องของความรักมันก็ บางอย่างมันก็เป็นความคิดที่มันกลับตาลปัตรเหมือนกันนะบางอย่างที่มันก็ต้องใช้ใจตัวคุณนะต้องใช้ความใจเย็นของตัวคุณด้วยไม่งั้นเนี่ยในเรื่องอารมณ์มันค่อนข้างเกิดเยอะนะครับแล้วก็มันค่อนข้างจะปิดกั้นตัวเองการที่จะมองการที่จะทำอะไรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เหมือนกลับด้านนะบางอย่างมันก็เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิดบ้างนะครับบางอย่างมันก็คิดถูกบ้างนะเพราะมันเหมือนมันตกอยู่ในความทุกข์ตกอยู่ในความที่มันกลัวกังวลบางอย่างเกินไปนะครับ ในเรื่องของ คู่คุณเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของ ราชสีห์นะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าชายถือไม้มันเหมือนว่าตัวเขาเองก็พยายามเต็มที่นะในเรื่องของความรักเขาก็พยายามที่จะเข้าหาคุณแล้วก็อยากจะให้ความรักมันดีขึ้นนะครับอยากจะให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เขาและคุณเนี่ยมีความสุขร่วมกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นสิ่งที่มันต้องค่อยๆนะค่อยๆปรับค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะดีสุดเลยเพราะบางอย่างมันก็ยังคุยกันมากไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่นะก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันในเรื่องของการ มาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับดูซิว่าจะได้งานทำไหม ไพ่ขึ้นในเรื่องของโอกาสนะครับโอกาสที่มันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจด้วยนะครับขึ้นอยู่กับความคิดด้วยในเรื่องโอกาสที่มันเข้ามานะสิ่งที่มันต้องใช้ในเรื่องของความรู้ความสามารถความมั่นใจนะครับอย่างนี้เป็นเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองเนี่ยในช่วงนี้มันมีความที่จะต้องใช้ความมั่นใจให้เยอะๆนะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเหมือนกันนะแต่ว่าวาสนาของตัวคุณเนี่ยเมื่ออุปสรรคเข้ามาแล้วเนี่ยเฮ้ยมันก็ไปตามได้มันไปตามสิ่งที่มันเกิดความสำเร็จได้นะครับไพ่ขึ้นเป็น5ไม้เป็นพลังงานของการที่มันเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองนะแล้วเนี่ยไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามในเรื่องของการงานเนี่ยโอกาสมันก็จะมีนะโอกาสก็จะมาในเรื่องของคนรอบข้างก็ช่วยเหลือดีนะในเรื่องโอกาสต่างๆที่มันค่อนข้างจะพุ่งแรงนะพุ่งแรงเราก็ได้รับโอกาสที่ดีแต่อยู่ที่ว่าในปัจจุบันตัวคุณเนี่ยจะเต็มที่มากน้อยแค่ไหนมากกว่าอย่าทำแบบอะไรครึ่งๆกลางๆนะเพราะว่าหากทำอะไรครึ่งๆกลางๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่สำเร็จได้ด้วยนั้นมีอะไรเข้ามาก็เต็มที่กับมันก็เพียงพอนะครับมาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นไปในเรื่องของทางเลือกนะครับในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของงานที่รับผิดชอบในเรื่องของงานที่ทำเนี่ยมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณเองต้องคิดเยอะๆนะครับในเรื่องของการตัดสินใจเนี่ยมันต้องบางอย่างมันไม่มั่นใจและหากมีความมั่นใจเนี่ยในเรื่องความสำเร็จมันจะไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับในเรื่องสิ่งที่รับผิดชอบมีโอกาสที่จะต้องได้นำการทำงานนำโปรเจกต์ต่างๆค่อนข้างเยอะและมันเกิดการตัดสินใจตัวคุณที่รู้สึก สองจิตสองใจว่าเอ้ยทางนี้จะดีหรือเปล่าเพราะมันเกิดแรงกดดันถ้าหากตัดสินใจผิดพลาดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ในเรื่องของการตัดสินใจแล้วมันทำให้เกิดผลเสียหรือผลลัพธ์ในเรื่องของความก้าวหน้าที่มันค่อนข้างตัดสินในเรื่องของความเป็นตัวคุณก็ค่อนข้างเยอะในปัจจุบันเหมือนกันนะในเรื่องต่างๆเนี่ยไพ่คือว่าให้เรามั่นใจนะครับมั่นใจในสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้แล้วบางอย่างมันคิดเยอะเกินไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความผิดพลาดได้นะครับอย่างไรต่อไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เนี่ยพอเวลาดูในเรื่องของ สิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่มันควรจะทำสิ่งที่มันควรจะได้รับสิ่งที่มันควรจะต้องแก้ไขเนี่ยมันจริงๆแล้วคุณเองเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากสิ่งที่ทำก็ดีอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราตรวจสอบสักครั้งหนึ่งสองครั้งหนึ่งพอที่จะเห็นภาพพอที่จะแก้ไขได้ก็เพียงพอไม่ต้องไปคิดย้ำมากจนเกินไปมันก็ทำให้เสริมความไม่มั่นใจของตัวคุณเนี่ยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับทำธุรกิจส่วนตัวนี้เป็นอย่างไรเนี่ยดูซิในเรื่องของงานในช่วงนี้นะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการโฟกัสในเรื่องของการกระทำให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีนะครับเรื่องการกระทำต่างๆเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเนี่ยจะมีการจัดการจัดสรรแบบไหนอย่างไรให้มันเกิดผลสำเร็จที่ดีนะครับ บางอย่างเนี่ยในการจัดสรรในเรื่องธุรกิจนะบางอย่างต้องใช้สติให้มากๆไพ่ขึ้นนั่งสมาธิเลยนะคือมันเป็นเรื่องของการที่คุณเองต้องไตร่ตรองให้ดีนะครับในเรื่องของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อมันทำลงไปแล้วเนี่ยมันเกิดผลเสมอนะครับและมันเกิดผลลัพธ์ที่มาทั้งดีและร้ายได้ด้วยเช่นกันนะไพ่ขึ้นว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยหากใช้สติเนี่ยทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ด้วยดีด้วยเช่นกันนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อนะครับการเงินในช่วงนี้เป็นอย่างไรดูซิการเงินไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการใช้สตินะในเรื่องของการใช้จ่ายต่างๆมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องคิดเยอะๆเหมือนกันในเรื่องรายจ่ายต่างๆที่มันเข้ามานะครับเนี่ยพอคิดเนี่ยมันมีเรื่องของความทุกข์ด้วยนะมันมีเรื่องของความไม่สบายใจด้วยนะในเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเริ่มมีหนี้สินนะเริ่มมีเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นนะครับการใช้สติการใช้ในเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆไตร่ตรองค่อยๆดูว่าเฮ้ยควรแก้ไขแบบไหนอย่างไรได้บ้างนะครับในเรื่องของการปรับสมดุลในเรื่องของการเงินให้มันสมบูรณ์มากขึ้นนะบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะค่อยๆเป็นค่อยไปไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันค่อยๆจัดการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้มันค่อยๆดีนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเองนะต้องมีการจัดการแล้วก็ช่องทางต่างๆมันก็มีอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการจัดการให้มันเกิดหนทางที่ดีในเรื่องของการเงินหนทางที่ดีบางครั้งมันบดบังด้วยความคิดอ่ะมันบดบังเพราะความทุกข์อ่ะมันบดบังเพราะความเครียดเพราะยิ่งเครียดมากมันคิดอะไรไม่ออกนั้นก็ต้องระวังเรื่องความเครียดเยอะๆนะครับแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่คุณเป็นมั่นใจในสิ่งที่คุณตั้งใจนะเรื่องของการเงินมันก็จะค่อยๆเป็นไปได้ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ ดูซิว่าเรื่องของโชคลาภล่ะโชคลาภเป็นอย่างไรโชคลาภให้ขึ้นไปในเรื่องของ ในเรื่องของทศกัณฐ์ชิงกรุงนะครับในเรื่องของพลังงานที่มันเป็นพลังงานที่คุณเองเนี่ยต้องมีการจัดสรรและเพิ่มเสริมเพิ่มบุญให้ดีนะไพ่ขึ้นมาพูดหมายถึงคำพูดการเจรจานะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของพระแม่กาลีในเรื่องของการกระทำมากกว่านะมากกว่าที่จะพึ่งโชคลาภนั้นในเรื่องของการกระทำเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของเงินในเรื่องของโอกาสต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นและโชคลาภก็จะมากับผู้คนมากับความแนะนำนะครับอย่างที่บอกไปว่าคนรอบข้างมาช่วยก็เป็นเรื่องของโชคในอีกส่วนหนึ่งด้วยในเรื่องของโชคลาภที่มากับผู้คนรอบข้างแล้วก็อาจจะยังไม่ได้ในเรื่องของหวยเรื่องของตัวเลขมากนักในปัจจุบันนะครับก็อย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากจะดีที่สุดในเรื่องของโชคลาภนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรสุขภาพกายนะครับสุขภาพกายไพ่ขึ้นอิสรภาพไพ่ขึ้นเป็นปฏิบัติธรรมนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความลังเล คือในเรื่องสุขภาพเนี่ยต้องดูแลให้ดีเพราะไพ่ขึ้นว่าปล่อยอิสรภาพซะเยอะนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ไปค่อนข้างสุดนะครับใช้ร่างกายหนักมากนะพอหนักมากเกินไปนะไพ่ขึ้นว่าต้องผ่อนคลายเนี่ยปฏิบัติธรรมสมาธิเนี่ยหมายถึงว่ามันต้องผ่อนคลายจิต ผ่อนคลายจิตใจทั้งกายตัวเองด้วยนะครับคือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยเมื่อจิตใจร่างกายมันหนักๆเกินไปเนี่ยมันค่อนข้างจะเกิดผลเสียนะเกิดผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ต้องเลือกสรรในสิ่งที่ดีในการกินในการรับประทานอาหารในการเลือกวิตามินกินที่ดีกินอาหารให้ครบ5หมู่การออกกำลังกายต่างๆไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็เริ่มจะถามหาตัวคุณได้ด้วยเช่นกันอันนี้ระวังให้ดีนะครับดูสภาวะ ในเรื่องของ ใจบ้างสุขภาพใจนะครับสุขภาพใจไพ่ขึ้น5ดาบไพ่ขึ้น strength นะครับไพ่ขึ้น9ถ้วยนะครับในเรื่องของสุขภาพใจของตัวคุณเนี่ยโอ้ไพ่ขึ้นตรงตำแหน่งในเรื่องของตัวตนของตัวคุณด้วยนะครับ พลังงานที่มันต้องใช้ความเข้มแข็งทางจิตใจเพราะว่ามันเจอเรื่องทุกข์ร้อนไม่สบายใจในอดีตมาเยอะนะครับในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตก็ปล่อยวางมันไปนะอยากให้เก็บมาคิดเก็บมาเครียดเก็บมาทำร้ายจิตใจและรวมไปถึงทำร้ายเกี่ยวกับร่างกายตัวคุณด้วยพอเวลาคุณทุกข์เนี่ยคุณเหมือนจะปล่อยตัวปล่อยกายเลยว่าปล่อยมันไปทำนู่นทำนี่ไปไม่สนใจอะไรมันก็มีผลเสียนะมีผลเสียในเรื่องการที่มันมองข้ามในเรื่องของการรักษาสุขภาพแล้วก็รักษาจิตใจตัวคุณให้ดียิ่งขึ้นให้ได้ด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยค่อนข้างจะเกิดผลเสียตามมา มากค่อนข้างมากด้วยเช่นกันนะระวังให้ดีนะครับ เรามาดูในเรื่องของไพ่เตือนนะครับไพ่จะเตือนอะไรบ้างของชาวราศีมังกรนะครับดูซิ อย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นอินคู่นะครับในเรื่องของความคิดบางครั้งมันก็ตกไปเรื่องของความคิดที่มันหลงผิดได้นะบางอย่างมันต้องเกิดจากการไตร่ตรองให้ดีบางอย่างมันก็หลงผิดตามสิ่งที่มันมายั่วยุมาหลอกตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาไพ่ขึ้นมงคลสมรสนะครับหมายถึงเรื่องของสิ่งที่มันเป็นพันธะมันเป็นเรื่องของการไปอยู่ร่วมกับผู้คนการกระทำกับปฏิสัมพันธ์กับผู้คน หลายสิ่งหลายอย่างมันเกิดจากการกระทำมันเกิดจากการที่คุณเองได้มีการติดต่อสื่อสารมีการจัดการบริหารสิ่งต่างๆให้ดีมีการวางแผนให้เรียบร้อยทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องต่างๆที่มันมีโอกาสที่จะทำให้จิตใจตัวคุณมันหลงระเริงในเรื่องของความสำเร็จว่าเฮ้ยคุณทำได้อัตราคุณเยอะเกินไปมันทำให้คิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดแต่ทุกอย่างมันก็มีข้อดีทั้งข้อเสียต้องมีความรอบคอบแล้วก็ระวังให้ดีก็จะช่วยได้นะครับเรามาดูในเรื่องของไพ่บุญญาอภิธานนะครับเป็นอย่างไรดูซิ มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมไพ่ขึ้นในเรื่องของการถือศีลแปดไพ่ขึ้นในเรื่องของการผิดกูต้องแก้ไพ่ขึ้นในเรื่องของขัดพระนะครับเช็ดพระที่วัดไพ่ขึ้นพลังงานแบบนี้มันเป็นในเรื่องของการที่สร้างกุศลเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับบางอย่างที่จะเกิดในเรื่องของความมั่นใจไอ้มั่นใจที่มันถูกต้องที่มันเป็นอัตตาจนเกินไปเนี่ยอย่างที่เป็นตัวตนของตัวคุณเนี่ยบางครั้งก็ต้องหาเวลาไปปฏิบัติธรรมถือศีลนะถือศีลแปดตามวัดวาอารามก็ได้3วัน7วันนะครับก็จะช่วยทำให้ส่งเสริมให้ชีวิตตัวคุณดียิ่งขึ้นได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการเงินการงานความรักสุขภาพดีหมดเลยนะครับเมื่อมีการปรับจิตปรับใจสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นรวมไปถึงพลังงานที่ผิดกูต้องแก้เนี่ยเป็นพลังงานที่บางคนอาจจะมีคำสัญญามีคำบนบานศาลกล่าวนะครับหรือการที่คนมีเวทมนต์คาถาต่างๆหรือการที่เราไปข้องแวะอะไรเกี่ยวกับคาถาอาคมหรือการทำคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีเหมือนกันถ้าไม่มีก็ตัดตรงทิ้งไปได้เลยแต่ถ้ามีปุ๊บเราก็ต้องมีการโฟกัสว่าต้องทำยังไงแล้วก็ ต้องไปในเรื่องของการอาบน้ำมนต์ไหมไปเรื่องของการไปหาครูบาอาจารย์ที่สามารถให้คำปรึกษาเรื่องนี้ได้พอไพ่ขึ้นว่ามันเปิดแล้วนะให้มีคนให้คำปรึกษาตัวคุณในช่วงนี้ที่ดีด้วยเช่นกันดังนั้นเมื่อไพ่ขึ้นแบบนี้แล้วก็ให้เอะออกไปแล้วก็แล้วกันนะในเรื่องของการที่หาทางแก้ในสิ่งที่มันไม่ดีกับตัวคุณนะครับรวมไปถึงเรื่องของการขัดพระเช็ดพระที่วัดเนี่ยก็เป็นการสร้างกุศลนะอย่างหนึ่งเมื่อใครที่จะไปวัดวาอารามเห็นพระพุทธรูปสวยงามไม่มีฝุ่นเกาะนะเห็นเป็นพุทธานุสติคุณก็ได้บุญเหล่านั้นได้ด้วยนะจากการที่คุณไปขัดพระเช็ดพระเพื่อส่งเสริมให้ชีวิตเนี่ยไม่มีในเรื่องของอุปสรรคนะครับแล้วก็นำพาสิ่งดีเนี่ยเกิดขึ้นในชีวิตตัวคุณได้ดียิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูเลขมงคลนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ เลขมงคลหรือ Lucky Number ของชาวราศีมังกรดูซิว่าเป็นเลขอะไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นเลข1เลข9พลังงานของพระเพลิงนะแล้วก็ขึ้นเป็นเลข3เลข6นะครับเลข1เลข9เลข3เลข6ไพ่ขึ้นในเรื่องของพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาแล้วก็ช่วยเหลือดูแลให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยพลังงานของชาวราศีมังกรเนี่ยจะได้เสริมพลังนะมีพลังอำนาจมากขึ้นตัดสินใจได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เทพเทวาคอยที่จะรับพรคุณเมื่อคุณขออะไรก็ย่อมสำเร็จได้ง่ายเมื่อคุณนำเลขเหล่านี้เอาไว้ล้อมรอบตัวคุณสามารถที่จะทำเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะเราก็แคปหน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวหรือจดเลขนะครับใส่กระดาษแล้วก็เอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็เสริมดวงได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ